วันนี้เราถูกทิ้งกลางป่าช้า และเราต้องเอาตัวรอดถึงพรุ่งนี้เช้าให้ได้
แล้วเรามีเสบียงอยู่แค่นี้
เราจะพอหรือเปล่า
ไปเลยลูกพี่
เราต้องอยู่ให้ได้ข้ามคืน และเอาตัวรอดถึงพรุ่งนี้เช้า เรามาเริ่มกันเลย กดติดตามด้วย
อันนี้คือไม้เขี่ยศพ จริง ถ้าเกิดศพตรงไหนไม่ไหม้เขาจะเอาไม้นี้เขี่ยตรงเนี้ย
อันเนี้ยคนไทยเขามีความเชื่อ
ว่า
ถ้าแบบใครที่แบบเป็นคนไม่ดีเวลาตกนรกลงไปอ่ะจะต้องปีนต้นงิ้ว
นี่เปิดทำไมอ่ะ มันเปิดได้เหรอ
เปิดได้
พี่ช้างไปไหน
อันเนี้ยคือ
สองคนนั้นคือคนที่ต้องนอนหน้าเมีย อีกประมาณ2 ชั่วโมงมันจะมืดแล้ว ผมคิดว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำก่อไฟ ดีมากดีมากดีมาก
ก่อนก่อไฟมียาฉีดยุงไหม
ฮะ
เฮ้ยดีนะดีนะคนเตรียมมันคิดว่า เราต้องฉีด
ฉีดทั้งตัวเลยนะทีเนี้ย
ได้ครับ
ฉีดเป็นน้ำหอมเลย
เอ้า อยู่ในป่า
เข้าปากเหรอ
กูว่ายุงกลัวมึง
ทำไมครับ
ยุงไม่กล้ากัดมึงหรอก
เพราะอะไรครับ
หนังหนา
ยุงกลัวติดเชื้อในกระแสเลือด
ผมก็ไม่ต้องฉีดเยอะหรอก เพราะว่ายุงไทยไม่ค่อยชอบรสชาติเลือดฝรั่งเท่าไหร่ส่วนมากกูอยู่กับไข่เขาก็กัดคนไทยมากกว่าฝรั่ง
มันจะกัดเลือดกูโอมากกว่า
เอ้า
ใช่
ผมโอบวก
ผมโอเหมือนกันเอ้าโอบวกผมก็โอเดี๋ยวเป็นเลือดอะไร
เลือดบวกเหมือนกันไม่บวกไม่บวกไม่สัตว์
มึงคิดว่ากูจะกลัวเที่ยวยาอย่างนี้เหรอ
มีไส้กรอกให้กิน
เทียนใหญ่ด้วยดู เทียนพรรษา
อันนี้ไม่ใช่เทียนธรรมดานี่
ทำไม
เทียน
เรามีน้ำและผ้าห่มแค่นั้นเขามีไฟแจกไหมเขาไม่ได้เตรียมให้ สิ่งสำคัญและภารกิจแรกเราต้องก่อไฟให้ได้
วิธีติดไฟในป่านะแบบถ้าเราไม่มีไอ้ขีดหรือแช็ค
ฮะชิแคทคืออะไร
ไฟแช็กไฟแช็ก
อ๋อโอเค
เราจะใช้หิน
นี่เราต้องใช้หินเขาเรียกว่าหินเหล็กไฟ
ไหนอะ
ระแวง
คิดระบาดใช่ไหมน้อง
อะไรเนี่ย
ม้วนเดียวกัน
เพลงเดียวกันปะเนี่ยอัลบั้มเดียวกันปะเนี่ยนี่ทำอย่างจูนทำอย่างจูน มันหลุดออกมา
เนี่ย
มาถึงไฟอ่ะ
เนี่ยกระท้อนแล้วหลุดออกมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ขณะที่ทีมนั้นลองวิธีของเขาเราก็จะลองไอ้ไม้ที่แบบ
ใช่
ที่เขาหมุนที่เขาแบบขยับเยอะๆที่สำคัญที่สุดมันต้องเป็นไม้แห้งเราต้องการอันหนึ่งที่เป็นพื้นและอีกอันหนึ่งที่มันหมุนหมุนหมุนเร็วๆเพื่อสร้าง friction นะครับ
นี่พี่เนท อุ้ยน่าจะได้นะ
เฮ้ย
ผมว่าได้นะไม้มันแข็ง
นายจะลองใช้อุปกรณ์เชือกที่มันหมุนเร็วๆผมจะลองใช้อันที่มันแค่ขยับมือเร็วๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ลองหลากหลายการเอาตัวรอดในป่าช้าตอนกลางคืนถ้าไม่มีไฟเราจบแน่เราต้องทำทุกทางที่จะก่อไฟให้ได้
นิดนึงดำแล้วพี่ดำแล้ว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 
เฮ้ยมันร่มสีดำ
ดำแล้วมันไหม้มันไหม้ไหม้
ควันมาแล้วควันมาบอลเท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 
บา
นี่ควันควันควัน
ติดอันเนี้ยติดอันเนี้ย
ช้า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 
มันต้องเบา เฮ้ยมันต้องเบาๆมาก
เฮ้ยลืมแล้ว
ต้องคันชินเล็กๆต้องคันชินแบบอะไรแบบเบาๆที่มันจะจุดได้เอาทิชชู่เอาทิชชู่
รู้พี่รู้
ทิชชู่ทิชชู่ ได้แล้ว เดี๋ยวเอามาเอาทิชชู่ต่อทิชชู่ต่อเร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เดี๋ยวมันจะหมดเราต้องกันอันนี้ใหญ่
อันนี้ใหญ่เกิน
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเอากระดาษไปได้กระดาษไปได้
ไปต่อ
มาเลยเลย
ไม้เล็กไม้เล็กไม้เล็ก
เดี๋ยว
ได้เร็วได้เร็วได้เร็ว
นั่งไม่ได้แล้วตรงเนี้ย
เฮ้ยต่อไปนี้ห้ามให้ไฟมันดับ
เฮ้ยอย่าให้มันดับ
เห็นแล้วก่อไฟตรงเนี้ยแต่ผมบอกไว้ก่อนนะแต่ก่อนที่ตรงนี้นะ ที่เผาศพ
ตรงนี้เหรอ
ใช่แต่ก่อนมันไม่มีเมนไม่มีที่ฝัง เขาเลยมาเผาตรงนี้แล้วเอากระดูกที่เขาไม่ต้องการแล้วไว้ข้างๆนี้
ไว้ข้างๆนี้เหรอ
จริงๆ
ผมอยู่ตรงนี้
สมัยแบบว่าพ่อเป็นวัยรุ่นอ่ะอย่างน้อยอ่ะ300ศพได้
โอ้โห
ใช่
สำคัญที่สุดเราห้ามให้ไฟดับต้องมีคนหนึ่งที่ดูแลตลอด
จูนเอง ดูไฟให้เอง
กองไฟจะช่วยป้องกันจากสัตว์ป่าในกลางคืนและเป็นแสงสว่างให้เราคืนนี้สำคัญมากในการเอาตัวรอดเราต้องห้ามให้กองไฟดับถึงแม้ว่านี่คือป่าช้าที่เขาล้างไปแล้ว
เขาทำพิธีล้างเรียบร้อยแล้ว
คือเขาทำพิธีทุกอย่างเรียบร้อยเพราะเราคุยกับหลวงพ่อก่อนเข้ามาแต่เพื่อ save
จุดธูป
จุดธูปดีกว่าคนละเท่าไหร่ตามความเชื่อเราจะต้องทำพิธีขอเจ้าที่เพื่อให้เราอยู่รอดได้อย่างสบายใจในคืนนี้และหวังว่าจะไม่มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นกับพวกเรา นี่ทีมงานมาเนขอถ่ายทำวิดีโอขอเปิดทางถ้าการกระทำสิ่งใดร่วงเกินขอขมาณที่นี้ด้วย โอเค ไม้นี้ตายเขาเตรียมมาแค่นี้
มือไหม้พอดี
ใช่ดูรูจะปิ้งอุ้ย เอานี้ง่ายกว่าให้ไฟมันต่อแต่ถ้าเราดึงอันนี้ออกเราจะได้มีทานร้อนๆแล้วเราปิ้งตรงนี้ได้ อันนี้ร้อน
อย่างนี้ได้อยู่
หาวิธีอื่นไหม
พวกเขาทำอย่างนั้นในกระเพียว ลองเลยเพียว เออ นี่ผมไม่ยอมนายเอาไส้กรอกนายมาให้ผมจะมัดไว้แบบนี้ แล้วก็ ย่างมันให้ได้
ขณะที่พวกเขาปิ้งลูกชิ้นกินนะนี่ผมคิดถึงตอนเด็กๆผมเล่นมังกรพ่นไฟ ทุกคนน่าจะเคยเล่นนะที่ต้มไม่เทียนมันร้อนๆแล้วก็เอาน้ำมาใส่มันจะฟูขึ้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตทำแป๊บหนึ่งแล้วผมจะเรียกทุกคนมาดูว่าเป็นยังไง
เอ้ยเข้าใจแล้วพอเราเอาน้ำผสมกับน้ำเทียนไม่ได้มันทำให้มันกระเด็นออกแล้วทั้งหมดที่กระเด็นออก มันขึ้น ใช่ไหม
เป็นไงล่ะ
จูน
หน้าสว่างว้าว
มันมืดแล้วนะครับ เราอยู่ข้างหน้าป่าช้าอย่างเดียวมันถึงเวลาที่เราเข้าไปลึกแล้วไปสำรวจไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้างเห็นว่าแบบพันๆมันมีเมนแล้วมันมีหลายอย่างเพราะฉะนั้น ลุย
ตาเทียนฟาดหัวซะนี่
จูเดี๋ยวตีได้เขียน
ได้เวลาแล้วสำรวจแบบ ข้างในสุดเลย
นี่เน็ต
อุ้ย
ฝรั่งรู้จักไหมเนี่ยอันเนี้ยคนไทยเขามีความเชื่อ
ว่า
ถ้าแบบใครที่แบบเป็นคนไม่ดีเวลาตกนรกลงไปอ่ะจะต้องปีนต้นงิ้ว
คนที่มีชู้ใช่ประพฤติผิดในกาม ตกนรกไปต้องปีนต้นงิ้ว
ทำไมรู้อ่ะเคยไปอ่ะ
มันก็ไปด้วยกันนะไปกับพี่อ่ะ
ถ้าบอกว่าจะไปด้วยกันคุณกำลังสารภาพว่ามีชู้เหรอ
เป็นมุกไปเป็นมุก
ตอนเราลงไปอ่ะมันไม่มีไอ้แหลมแล้วพี่ช้าไปรูดให้หมดแล้ว โอ้เมน
อุ้ย เมน โอ้ อุ้ย
คือเมื่อก่อนเขาไม่ได้มีถูกไหม
ก็มันล้าง
ใช่ก็เหมือน
เมื่อก่อนเขาเผาแบบเชิงตะกอนถูกไหม
แต่ก่อนนะคือมันหมู่บ้านมันอยู่รวมกันแล้วเขาเลยมาเผาแยกหมู่บ้าน แล้วตอนนี้เขาพัฒนาขึ้นเขาเลยสร้างเมนเพื่อเผาศพแต่อยู่นอกหมู่บ้านอยู่นอกวัดอยู่นอกเลย
ผมไม่เคย เห็นข้างในเมนหรืออะไรเลยเอาไปดูไหม
จูนเป็นไรจูนเป็นไร
เทียนหยดใส่นิ้ว
เราไปสำรวจเมนไหม
อ่ะขึ้นไปจุด
ให้ดูให้พาเนทไปดูพาเนทไปดู
อ่ะ
อย่ายิ้มดิยิ้มไม่น่ากลัว
เหรอโอเคมา งั้นเราขึ้นไปดูเมน ไหวไหมโอเคไหม
โอเคแต่ให้พี่ชัดนำขึ้นไป
แต่นี่ขึ้นเมนอ่ะขึ้นได้แต่เปลือเขาจะมีวิชาเขาจะบอกว่าเมนอ่ะมี3ทาง
ใช่
แล้วทางขึ้นอ่ะมันจะมีเฉพาะของมันมันไม่ได้ขึ้นได้ทุกทางขึ้นข้างหน้า
อันนี้คือทางลงครับ
อันนี้คือทางลง
ขึ้นทางขึ้นไง
ขึ้นใช่ขึ้นทางขึ้นถ้ามาเยอะอย่างเงี้ยผู้อาวุโสต้องเปิดก่อน
ฝาเมนมันมีรอยไหม้
ไปดิ
จะดังทำไม
เขาใช้เผา
เขาบอกว่าอาวุโสต้องนำหน้าไม่งั้นผมนำหน้าไปแล้ว
รุ่นใหม่แล้วอันนี้เป็นรุ่นใหม่แล้ว
เอ๊ะเฮ้ยจะไปเปิดทำไมอ่ะ
เปิดได้
เน็ตจะไปเปิดทำไม
เปิดได้
เปิดทำไมไม่ถ้าเรา
พร้อม
เอาอะไร เฮ้ย มันเปิดได้เหรอ
เปิดได้
พี่ช้างไปไหน
โอ้ย
มีอะไรไหม
ไม่มีอะไรพี่ช้าง
อันเนี้ยคือ จะตกเจ็บขา มีการเดียวเลยโยซ่า
ไอเดียวตกใจ น้ำเย็นอย่างนี้เลยก็เด้งอย่างนี้เลยอันตรงเนี้ยไม่สยองเลยพี่เนทผมเห็นอะไรแวบๆตะกี้นี้ นี่ครับพี่เนท อันนี้คือไม้เขี่ยศพ จริงจริง
จริงครับ
ถ้าเกิดศพตรงไหนไม่ไหม้เขาจะเอาไม้นี้เขี่ยตรงเนี้ยอันนี้น่าจะโดนศพมาเยอะเหมือนกันเอาอันนี้ความเชื่อของแต่ละศพนะคือบางศพที่สมัยก่อนที่เขาสักยันต์นะ
มีวิชาอาคม
บางทีเผาแบบว่า 4-5 ชั่วโมงไม่ไหม้แล้วก็บางทีก็ให้หลวงพ่อมาแบบว่าสวดแยก
มาสวดใช่ต้องสวดแยก
สวดแยกแล้วก็ถึงจะไหม้หรือว่า
ให้ญาติ
หรือลูกมาบอกว่า
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงทางนี้นะเดี๋ยวดูแลเองใช่แล้วถึงจะไหม้อันนี้เคยได้ยินมา
ตรงนี้ก็คือเวลาพอเผาเสร็จปุ๊บเนี่ยพวกกระดูกของเราเนี่ยก็จะหล่นลงมาอยู่ตรงนี้
อยู่ในนี้ในรถนี้
แล้ว แล้วสัปเหร่อเขาจะให้มาเก็บตอนเช้าปกติจะมาเก็บตอนเช้าแหละถ้าแบบเผาปกตินะ
คือเขาจะมีผ้าขาวมีอะไรรองไว้อย่างดีแล้วก็ให้กระดูกหล่นมาปุ๊บแล้วก็เลื่อนออกมาปุ๊บแล้วก็ให้ญาติพี่น้อง มาเก็บส่วนที่สำคัญหนึ่งคือฟันสองคือเป็นพวกกระดูกแขนพวกอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เก็บหมดนะ
แต่ก่อนมีเมนที่เราก่อไฟตอนแรกคือนั่นคือที่เขาเผาศพตลอดแล้วพอเขาสร้างเมนเขาก็เผาในเมนตลอด
ใช่ครับ
ก็คือแปลว่าข้างล่างก็ไม่ยิบไม่จับแต่อันนั้นคือทานต่างๆข้างล่างอันนั้นคือ
เท่ากระดูก
มีกระดูกแน่นอนครับผม ตรงเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าชื่อเรียกว่าอะไรนะแต่เขาเป็นที่ไว้ศพครับ ศาลาพักศพศาลาพักศพครับ
บางครั้งญาติพี่น้องอยากเอาศพไปที่บ้าน แล้วก็แค่มาพักศพเนี่ยแค่เวลาทำพิธีขึ้นเผา แต่บางหมู่บ้านหรือบางนะจะมาไว้เนี่ยส่วนมากเดี๋ยวนี้เขามาไว้ที่ศาลาพักศพเพราะว่าเขาไม่ได้ไว้ที่บ้านแล้ว
ผมว่าตรงนี้แหละคือที่ที่เราจะนอนวันนี้ไหม หรือ จริงๆกลับไปนอนกองไฟดีกว่า ก่อนเรากลับไปแล้วก็นอนผมว่าสองคนต้องนอน หน้าเมน วิธีง่ายสุดที่จะตัดสินทุกคนเลือกเลขหนึ่ง เลขอะไรก็ได้ระวัง1 ถึง 1 ล้าน
100
1 ถึง 1 ล้าน1 ถึง 1 ล้านเลย แล้ว ใครที่เลขสูงสุด กับเลขต่ำสุด สองคนนั้นคือคนที่ต้องนอนหน้าเมน
ของผม เลขนี้ครับ
699 999เลขเน็ต499 9999
1 ถึง 1 ล้าน
20,000พี่เนทรอดแล้ว
ผมรอดแน่นอน
พี่ไม่ได้เปิด
พูดเลย
เอ็ม500,000ครับ
ของเพียว888
โอ้โห ตอนนี้ผม
ของจูนคือ516460
เฮ้ยและแล้ว
1,100
ไม่นะคนที่นอนหน้าเมนคือ ชาร์ป และเพียว
เพราะเราเป็น
พี่น้องกัน
เรากลับไปที่กองไฟ เราก็แยกเสบียงที่เหลือ แล้วก็ แยกย้ายกันนอน ไปไม่ได้เลย
พี่ชับพี่ชับพี่ชับ
ไม่เอา
สายสิญ
ไม่เอาไม่รู้เขาใช้ลากศพมาหรือเปล่า
สายสิญ
ก็สายสิญเนี่ยมึงเอาไปดิ
นะครับพอแล้วพอแล้ว
เสือ
นี่เอาคนละหนึ่งคืนเอาไปใช้นอน
ระหว่างเดินทางกลับเมน อาจจะมีมวลสารหรือพลังงานบางอย่างติดเสื่อมาก็เป็นได้
นี่เรามาส่งเพียวกับชาบแล้ว
เดี๋ยวเพียวเฝ้าตรงนี้ให้พี่ไปนอนกว้างๆ
อ๋อนึกว่าจะไปนอนด้วยกันข้างบน
บอกว่านอนหน้าเมนนี่คนมีบุญนะเนี่ย
ก็พี่มีบุญไงมึงคนบาปเยอะเลยต้องอาศัยบุญพี่ ถึงได้นอนกับพี่ไง
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวมึงคนบาป นอนได้ไหมวะ
ไม่รอแล้วไม่ไหว ยิ่งอยู่นานมันจะยิ่งหลอนตัวเองพี่ จริงพอเราหลับปุ๊บทุกอย่างมันจะเงียบกริบแล้ว แค่นั้นแต่มันก็หลอนอยู่นะ แล้วพี่จะไปฉายอะไรตรงนั้นเรา
โอ้ยเครียดเลย น่าจะนอนยาก
ฝั่งโน้นที่เมนพวกเขาจุดเทียนเยอะมากว่าเราจะนอนแล้ว เดี๋ยวเราปูเสื่อรอบแล้วก็นอนเลย อันนี้นอนได้ แล้วก็เทียนดับเองไฟก็ดับเองแล้ว เรานอน นอนแล้วฝันดี เอ็มคุณไม่ใส่ผ้าห่มเหรอ
ไม่ใส่ผ้าห่ม
ผมนอนไม่ได้ถ้าไม่มีหมอน
เออตอนนั้น ผมไม่อยากโดนยุงกัดค่ำคืนเลย โอเคนอนหลับฝันดีทุกคน
เดี๋ยวมันหลับไปแล้วนะครับผม หลับได้ยังไงอ่ะ ผมไม่รู้ผมจะนอนได้หรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าเทียนดับหมดจะเป็นยังไง มันก็ต้องมืด
ผมตื่นมาชีแบบนึงหลับ เทียนใกล้จะหมด เอ็มก็หลับ เทียนใกล้จะหมดผมว่าพอตื่นเช้าเทียนหมดแน่เพิ่งเห็นว่าไหนใช้ขวดน้ำเป็นหมอน แต่ที่ป้องกันอากาศกลางคืนก็สบายมากไม่ได้หนาวไม่ได้ร้อนพอดี และผมชอบแบบนี้เพราะว่าในธรรมชาติมันเห็นดาว และมันสวยมาก สวยมาก แต่ยังไม่สวยเท่าแฟนพี่ โอเค นอนต่อเจอกันตอนเช้า ได้ยังไงไหม
สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ หลับสบายไหม
ไม่รู้หลับไปตอนไหน
เป็นยังไงฝั่งนี้เมน
หลับก่อนวิชา
แล้วทำไมพวกคุณหันหัวเข้าฝั่งนี้
พร้อมเข้าไปเลยใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วสำหรับเอาตัวรอดในป่าช้าค่ำคืนเลยครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate ทุกช่องในทีมงานนะครับเราจะเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ